สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากรในเรื่อง ภาษีเงินได้นิติบุคคลกรณีเช่าทรัพย์สินแบบลิสซิ่ง ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยมาตรา หกสิบห้า ตรีวงเล็บ สิบสาม มาตรา หกสิบห้า ตรีวงเล็บ ห้า และพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ หนึ่งสี่ห้า พศ สองห้าสองเจ็ด ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ บริษัทนจำกัด บริษัท ได้เช่าเครื่องจักรเพื่อจะใช้ในการผลิตสินค้า ตามสัญญาเช่าแบบลิสซิ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ทำสัญญาขายเพื่อเช่ากลับคืน มูลค่า ยี่สิบล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท แปด สตางค์ บริษัทได้จ่ายเงินค่าเริ่มต้นสัญญาเช่า ซึ่งในทางบัญชี ถือเป็นส่วนหนึ่งของค่าเช่า หากไม่มีข้อตกลงในการจ่ายคืนในอัตราร้อยละห้าสิบ เป็นเงินจำนวน สิบล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สี่ สตางค์ โดยบริษัท ได้บันทึกบัญชีเป็นมูลค่า ทรัพย์สินส่วนหนึ่งของเครื่องจักรตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งกำหนดให้บริษัท ต้องบันทึกการเช่าทรัพย์สินแบบลิสซิ่ง เป็นทรัพย์สินของกิจการด้วยจำนวนเท่ากับมูลค่ายุติธรรม ของทรัพย์สินที่เช่า และบริษัทได้จ่ายเงินค่าเช่าแบบลิสซิ่ง ส่วนที่เหลืออีกร้อยละห้าสิบ สัญญาเช่ามีกำหนดเวลา ห้า ปี บริษัทจะซื้อเครื่องจักรดังกล่าวเมื่อสัญญาสิ้นสุดลงราคา หนึ่งร้อย บาท มูลค่าที่ระบุไว้ในสัญญาบริษัท ขอหารือว่า เงินหนึ่งเงินค่าเช่าแบบลิสซิ่งที่บริษัทต้องจ่ายในแต่ละปี บริษัทมีสิทธิ์ถือเป็นรายจ่าย ตามงวดที่ถึงกำหนดชำระ ตามสัญญาได้ใช่หรือไม่ สอง เงินค่าเริ่มต้นสัญญาเช่าร้อยละห้าสิบ และ ค่าซื้อเครื่องจักรดังกล่าวเมื่อสัญญาสิ้นสุดลงราคาหนึ่งร้อยบาท บริษัทต้องปฏิบัติอย่างไร สรรพากรมีแนววินิจฉัยดังนี้ครับ หนึ่ง เนื่องจากสัญญาเช่าแบบลิสซิ่ง เข้าลักษณะเป็นการเช่าทรัพย์สินอย่างหนึ่ง การจ่ายค่าเช่าทรัพย์สินแบบลิสซิ่งตามข้อเท็จจริงข้างต้น ถ้าทรัพย์สินที่เช่าเป็นทรัพย์สินที่นำมาใช้ในการประกอบกิจการ และไม่ใช่เป็นการเช่าอสังหาริมทรัพย์ เฉพาะค่าเช่าเฉพาะค่าเช่าทรัพย์สินดังกล่าว โดยไม่รวมภาษีซื้อของค่าเช่าทรัพย์สินนั้น ถือเป็นรายจ่ายจากกิจการหรือเนื่องจากกิจการ ซึ่งบริษัทมีสิทธิ์นำไปบันทึกเป็นรายจ่ายได้ในรอบระยะเวลาบัญชีที่ได้จ่ายค่าเช่านั้นไปจริง ไม่ต้องห้ามตามมาตรา หกสิบห้า ตรีวงเล็บ สิบสาม แห่งประมวลรัษฎากร สอง กรณีบริษัทจ่ายเงินเริ่มต้นสัญญาเช่า ถือเป็นรายจ่ายเพื่อการได้มาซึ่งสิทธิการเช่าทรัพย์สิน และเป็นรายจ่ายอันมีลักษณะเป็นการลงทุน ต้องห้ามมิให้ถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิ ตามมาตรา หกสิบห้า ตรีวงเล็บ ห้า แห่งประมวลรัษฎากร โดยบริษัทมีสิทธิ์นำเงินค่าเริ่มต้นสัญญาดังกล่าว มาถือเป็นต้นทุนเพื่อการได้มาซึ่งสิทธิการเช่า กรณีมีหนังสือสัญญาเช่าที่ไม่มีข้อกำหนดให้ต่ออายุการเช่าได้ หรือมีข้อกำหนดให้ต่ออายุการเช่าได้เพียงระยะเวลาอันจำกัดแน่นอน ในอัตราร้อยละร้อยหารด้วยจำนวนปีอายุการเช่า และอายุที่ต่อได้รวมกัน ตามมาตรา สี่ วงเล็บ สาม แห่งพระราชกฤษฎีกา ออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สิน ฉบับที่ หนึ่งสี่ห้า พศสองห้าสองเจ็ด สาม กรณีบริษัทใช้สิทธิ์ซื้อเครื่องจักรเมื่อสัญญาสิ้นสุดลง ถือว่าเครื่องจักรดังกล่าว เป็นทรัพย์สินของบริษัท ซึ่งบริษัทมีสิทธิ์นำค่าซื้อทรัพย์ เอ่อ นำค่าซื้อเครื่องจักร โดยไม่รวมภาษีซื้อ มาเป็นต้นทุนของทรัพย์สิน เพื่อนำมาหักค่าสึกหรอ และค่าเสื่อมราคาทรัพย์สินได้ ตามมาตรา สี่ วงเล็บ ห้า แห่งพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ หนึ่งสี่ห้า พศสองห้าสองเจ็ด